คอรถยุโรปวันนี้ห้ามพลาดนะครับ Euro Society นำมาพบกับร้าน BM Body Part ร้านนี้มีอะไรจะมานำเสนอบ้างครับ
วันนี้แหละครับที่ BM Body Part นะครับ เราจะเป็นอะไหล่นำเข้าจาก ญี่ปุ่น
อืม
ล้วนๆก็จะเป็นพวกเครื่องอะไหล่เครื่องอะไหล่
อืม
body
อืม
แล้วก็ของแต่งต่างๆล้อแม็กโช้คอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ BM ทุกอย่าง
แล้วมีเน้นเป็นพิเศษไหมครับว่าสำหรับ BM รุ่นไหน
หลักๆเนี่ยส่วนมากคือมันจะเป็นอะไหล่เก่าแล้วมันก็จะเป็นปีเก่า
อืมฮึ ครับ
คือมันก็จะเริ่มจากพวก E36 E46 E39 พวกเนี้ยตอนเนี้ยอะไรเยอะ
อืม อืม
คือน่าเล่นแล้วก็น่าแบบ
อืม
เอามาทำเล่นแล้วก็ทำใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อย่างคนที่ต้องการแปลง E36 ธรรมดาให้กลายเป็น M อย่างนี้ก็ที่นี่ก็มีพร้อมทุกอย่างนะครับทั้ง part ทั้งเครื่องอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับก็คือถ้าลูกค้าระบุมาเลยว่าต้องการอะไรบ้าง
อืม ครับ อืม
คือผมมีทั้งเครื่อง
ครับ
ช่วงล่างหรือก็อุปกรณ์ตกแต่งที่มันเป็น M Power อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่อย่างนั้นก็ลูกค้าสั่งระบุให้ผมมาเลยคันหนึ่งผมก็จะตัดทำเข้ามาให้
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็สมมติลูกค้ามีรถอยู่หนึ่งคัน
ครับ
ผมก็ทำ M เข้ามาเลยหนึ่งคัน
อืม
แล้วก็ย้ายเข้า
อืมอืม
ใช้ในการย้ายของเข้าทั้งคันก็จะได้เป็น
ครับ แล้ว
M Power
ถ้าสายเรโทรอะครับแบบ BM ปีลึกลงไป E 30 E 28อะไรอย่างเงี้ยครับ
สายเรโทรอย่างพวก E30 ผมมีเข้ามาแต่ว่ามีจำนวนจำกัด
ครับ อืม
ในการเข้ามาแต่ละครั้งเนี่ย คือแทบ วิ่งหัวชนกัน
อืม
แย่งกันเลยเพราะว่าคืออะไร E30 เนี่ยคือเหมือนทองเลย
คือมีลูกค้าออเดอร์อยู่แล้ว ครับ อืมครับ
นะตอนนี้คือเหมือนทองอย่าง คันนึงเนี่ยก็น่าจะมีเป็นหลักแสน
อืมฮึ
ในการประมูลที่ญี่ปุ่นอย่างถ้าสมมุติเป็น
อืม
M Power เลยคันหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณล้านกว่าบาทในการจบประมูลตอนหนึ่งคัน
อืม อืมอืม อืม
พอเวลาอะไหล่ที่ผมทำเข้ามาเนี่ย
อืม
ส่วนมากลูกค้าก็จะตัดไปเลยเป็นคันเป็นคันซื้อไปเก็บไว้
อืม
จะไม่มานั่งซื้อเป็นชิ้นๆเพราะเขาจะรู้ว่าอะไรมันหายากมากตอนนี้
อืมอืม
แต่ถ้าหน้าเล่นก็จะเป็นพวก E36 46 39นะตอนนี้ส่วน นอกเหนือจากนี้ที่ต้องการสเปคสูงๆอะไรเงี้ยก็ระบุผมได้เลย
ครับ
พวกเรา
อืม
BM Body Part จัดให้ได้
ยกตัวอย่างหน่อยครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นEmpower ที่อยู่ใน Body E46 ครับ เป็น 3,200 cc
อืม
ครับ
เรียกได้ว่าหายากอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือถ้าใครใช้ E46 อยู่เนี่ย คือตัวเนี้ยเป็นท็อปสุดแล้ว
อืม
สำหรับ ตัวเครื่องที่ทุกคนแบบใฝ่ฝันอยากจะแบบครอบครองมัน
อืม คุณสารครับ อันนี้เป็นหัวแอลพีน่าป่ะฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น Alpina แท้เลยครับ ที่อยู่ใน Body E46 เป็นตัว 4 ประตู ซึ่งเป็น 3,400 cc ซึ่งหายากมาก พอๆกับ Empower
อืม
หรือก็ใครที่ใช้ E46 อยู่ก็อยากไปได้ไปครอบครองเหมือนกันตัวนี้
อืม เรียกว่า limited เลยได้ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็มีอยู่ไม่กี่ร้อยคันนะครับทั่วโลก
อืม